ในฐานะ ประธานกรรมการสถานศึกษา ตำแหน่งอีกตำแหน่งก็คือนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพิจิตร นายกภาคการศึกษาตามมาตรฐานการศึกษา และกรอบ แนวทางวิธีการที่สมศกำหนด โอกาสนี้ขอแนะนำคณะกรรมการสถาน ต้องได้รับการประเมินคุณภาพภายนอกอย่างน้อยหนึ่งครั้งในทุกห้าปี นับแต่มีการประเมินครั้งสุดท้าย
ตามที่ท่านได้ รายงานไปยังสมศหรือไม่นะครับ ก็ในการตรวจงานเมื่อปี ห้าสี่ ห้าสี่ นักเรียนท่าน ก็
กราบเรียนคณะกรรมการผู้ประเมินทุกท่านอย่างยิ่งค่ะ
Good morning, everyone. My name is Nitharat Hongbu. I am in Mathayom six slash one. Welcome to the board at this school. On behalf of the teachers and the students of Sa Luang Pittayakom School, we welcome all of you with great pleasure. Hope you please your work, enjoy everything, and live here happily. Let our school be part of your evaluation, please. Thank you.
皆様です。私はキティポンと申します。エージェントの高校生です。サロンウィアコンガコです。日本語を勉強しています。ありがとうございます。
大家好，我叫杨美婷，是沙龙皮亚红的学校，是四班的学生。今天我谨代表学校学习汉语的学生，对各位莅临的光临表示热烈的欢迎和衷心的感谢。下面请一起龙外的大家介绍我们的学校，谢谢。
กราบเรียนคณะกรรมการผู้ประเมินทุกท่าน ดิฉันนางสาวนิสารัตน์แตงอ่อน ในนามตัวแทนคณะครู กรรมการสถานศึกษา และนักเรียนโรงเรียนสระหลวงพิทยาคม ขอต้อนรับคณะกรรมการทุกท่านด้วยความยินดีอย่างยิ่งค่ะ
ปัจจุบัน โรงเรียนสระโรงพิทยาคม มีนายทรงกิจจันทรมณี เป็นผู้อำนวยการโรงเรียนสระโรงพิทยาคม
现在，松吉在太阳门是校长。
มีรองผู้อำนวยการทั้งสี่ฝ่ายประกอบไปด้วย หนึ่ง นายวิรัตแสงดอกไม้ รองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารงานบุคคล
一、วิรัตแสงดอกไม้ ชื่อหลี่ซื่อเหยียนอู่ ฝู部长。
สอง นายโชคชัยเทพสุริยวงศ์ รองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารวิชาการ
二、โชคชัย เทพสุริยวงศ์ ชื่อ理事选务副部长。
สาม นายปัญญาโสถานา รองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารงบประมาณ
三、ปัญญา โสถานา ชื่อ理事预管副部长。
สี่
นั่นแหละครับเพราะท่านเป็นประธานกรรมการสถานศึกษาครับใช่เลยครับ กล่าวในนามของของ ประธานกรรมการได้ทั้งหมดเลยครับ ประธานกรรมการสถานศึกษาท่านท่านเกียรติ ครับ ช่วย
บางเรื่อง ก็คณะประเมินไม่รู้ ก็ต้องมาพูดคุยกัน บางเรื่อง ทางคณะกรรมการสถานศึกษาคณะครูไม่รู้ เราก็จะเสนอแนะ เพื่อจะ วัตถุประสงค์ของสมศนะครับ สมศก็คือ ในข้อนี้เนี่ยถ้าถ้าสถานศึกษาทำไม่ต่อเนื่อง นะครับ เพราะว่า เมื่อ คณะกรรมการประเมินภายนอกมาเนี่ย มันจะรอยรับกับการประกันคุณภาพภายใน ถ้าการ นั้นสามกลุ่มนี้ เราก็จะไป หาข้อมูลในการสัมภาษณ์บ้างอะไรบ้าง ก็คงจะใช้วิธีสามกลุ่มสามวิธีนี้นะครับใช้สามวัน หลังจากนี้เนี่ยผม จะขอได้อย่างเดียวดูชื่อได้อย่างเดียวอะไรนี้เป็นผลกระทบให้เขา อีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มเนี่ย เราไม่ทราบว่าอะไรอยู่ตรงไหนบ้าง นะครับก็ต้องขอพบธุรการ ส่วนสามท่านอาจจะ นัดแนะท่าน ว่า ต้องการพบใครอะไรยังไงครับครับผมขอ จบเพียงเท่านี้ก่อนเป็นเบื้องต้นนะครับครับขอบคุณมาก
ขอกราบขอบคุณนะคะท่านกรรมการผู้ประเมินค่ะ บนหอประชุมผู้ประดิษฐ์แห่งนี้นะคะ ทางโรงเรียนสระหลวงพิทยาคมค่ะ ทางเรานั้นได้จัดแสดงผลงานของนักเรียนค่ะ ซึ่งจะแบ่งออกเป็นแปดกลุ่ม
เรื่องอะไร แต่เรียกกลับได้ไหม นี่แหละ